สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายบ้านไม้พื้นที่เยอะนะคะ สามร้อย ตารางวา ด้านหลังติดแม่น้ำขานนะคะ เป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากดอยอินทนนท์ เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปชมค่ะ อันนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านนะคะ อันนี้จะติดถนนลาดยางค่ะ บ้านหลังนี้ห่างจากถนนใหญ่นะคะ เส้นสันป่าตองจอมทองเข้ามา หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่นะคะ รอบๆเป็นเพื่อนบ้านและญาติมิตรทั้งหมดเลย เนื้อที่เยอะค่ะ บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ขอบเอ่อไม่ได้ทำกำแพงนะคะ ด้านข้างเพราะเป็นญาติมิตรกันหมด ถ้าเรามาซื้อก็ได้ทำกำแพงเพิ่มสองด้านค่ะ ฝั่งนี้ก็เฉพาะตัวบ้านนะคะ บ้านหลังไม้ที่แพนมานี่เป็นบ้านญาติอีกหลังหนึ่งนะคะ ไม่ได้รวม พื้นบ้านยกสูงค่ะ ลมเย็นโกกสบาย ข้างบนบ้านจะมีสองห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ ในบ้านก็จะปลูกต้นส้มโอ ต้นมะม่วงลำไยนะคะ เป็นไม้สักปนกับไม้อื่นๆค่ะ แต่ว่าไม้สภาพดีอยู่นะคะ โครงสร้างยังแข็งแรงค่ะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ นี่จะเป็นใต้ถุนบ้านนะคะ ยกสูงค่ะ บันไดขึ้นหน้าบ้าน แล้วตรงส่วนห้องครัวบ้านปูนนี่ต่อเติมทีหลังนะคะ แล้วก็นั้นเป็นบันไดขึ้นด้านหลัง นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำ นี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องอเนกประสงค์ ฐานบันไดทำกว้างนะคะ เดินสบายค่ะ นี้ด้านข้างเป็นชานระเบียงนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้ทำ ไม่ได้เอาฟิวเจอร์บอร์ดมากันนะคะ ก็จะเป็นระเบียงโล่งกว้าง ถ้าใครจะมาอยู่ก็แค่รื้อออกก็ได้ค่ะ แต่อาจจะได้เพิ่มชายหลังคาออกไป เพราะว่ารู้สึกจะฝนจะสาดนะคะ นี่ข้างในกั้นเป็นสองห้องนอนค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องโถงโล่งๆแบบนี้เลย นี้ห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ แล้วอันนี้ห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ มีสองห้อง ก็เดิน เอ่อ มีประตูเปิดมาตรงระเบียง ชานระเบียงด้านหลังเนี่ยนะคะ ชานระเบียงกว้างค่ะ ถ้าเอาสแลมเขียวนี้ออกก็บ้านก็โล่งเลยนะคะ แล้วก็เห็นวิว มีห้องน้ำข้างบนอีกห้องหนึ่ง เนี่ยค่ะ ที่มองไปจะเป็นระเบียง แล้วก็อันนี้บันไดลงนะคะ ถ้ารื้อออกก็โล่งค่ะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะ ต้องทำชั้น เอ่อ หลังคาออกมาเพื่อกันฝน นี้เดิน เอ่อ จะพาไปดูด้านหลังบ้านนะคะ นี้เดินมาด้านข้าง พื้นที่ยังเหลือไว้ปลูกอะไรอีกเยอะเลยนะคะ ซ้ายขวาเขาไม่ได้ทำกำแพงค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นญาติกันหมดเลย ถ้าเรามาอยู่ก็อาจจะต้องต่อเติมตรงในส่วนของกำแพงเพิ่ม นอกนั้นตัวบ้านหนูว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ถ้ายัง ยัง เอ่อ ไม่ได้มาอยู่จริงจังก็สามารถเข้าอยู่เป็นแบบบ้านพักต่างอากาศหรือนานๆมาพักที่เชียงใหม่นี่ก็เหมาะค่ะ นี่ห้องครัวแล้วก็โซนด้านหลัง เนี่ยค่ะที่เราจะลงไปชนกับ เอ่อ แม่น้ำ เอ่อ เรียกแม่น้ำขานนะคะ ตรงนี้ในส่วนราชการเขามาทำเป็นเหมือน เอ่อ ที่เดินที่ปั่นจักรยานได้ค่ะเนี่ย เป็นบ้านที่น่าอยู่หลังหนึ่งเลยนะคะ แนะนำค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่จริงได้ที่เบอร์แล้วก็ไลน์ที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ